สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้ลุงเอ็กวันหยุดก็มาทำออเดอร์ส่งลูกค้าครับผม อันนี้คือหมูแดดเดียวนะครับที่ลุงเอ็กทำขายนะครับส่งออเดอร์ครับผม กำลังทอดนะครับสีสันเริ่มเหลืองสวยงามครับผม หอมอุ่ยหุยเช่นเคยครับ ข้าวเหนียวร้อนรับรองว่าแซ่บหลายครับผม ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นปลาเกลือปลาดุกนะครับ มีทั้งปลาดุกมีทั้งปลาช่อนนะครับ มีทั้ง ปลาสลิดครับผมอันนี้ฝีมือป้านีนะครับปลาเกลือ แพ็คส่งลูกค้าครับผมอันนี้ก็เป็นหมูแดดเดียวฝีมือลุงแอ๊กนะครับอันนี้เขาไม่ทอดนะครับเดี๋ยวแพ็คส่งลูกค้านะครับขอบคุณที่รับชมครับผม หมูแดดเดียวครับผมหมูแดดเดียวทอดนะครับวันหยุดส่งลูกค้านะครับ อันนี้ทอดให้ลูกค้า1กิโลนะครับเหลืออีก4กิโลเดี๋ยวส่งแบบสดไม่ต้องทอดนะครับบริการทอดฟรีครับผม โอ้โหสีสันเป็นไงครับผมหมูแดดเดียวฝีมือลุงแอ๊กพาแซ่บครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับทำได้เฉพาะวันหยุดวันเสาร์หรือวันอาทิตย์แค่นั้นนะครับ วันปกติทำงานครับผม รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับรสชาติเจ้มจนครับผมกินกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้ครับผม โอ้โห หอมอุ่ยหุยคือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับพบกับลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้ ลุงแอ๊กก็มาทอดหมูแดดเดียวส่งลูกค้านะครับโอ้โหสีสันพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากครับเมนูนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหติดมันหน่อยๆครับนะติดมันหน่อยๆนะครับ นี่ครับโอ้โห ฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บนะครับรับรองว่ารสชาติเจ้มจนเช่นเคยครับผม กินกับข้าวเหนียวนะครับ ตำส้มตำตำบักหุ่งสักครกนะครับรับรองว่าแซ่บเวอร์ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ เนื้อแดดเดียวครับผมฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บนะครับวันนี้วันหยุดทำเมนูส่งลูกค้า เสร็จแล้วอันนี้ ทอดให้ลูกค้าด้วยนะครับบริการทอดฟรีนะครับ เนื้อแดดเดียวนะครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนอร่อยมากครับผมหรือจะตำส้มตำสักครกนะครับโอ้โหรับรองว่าเข้ากันที่สุดครับ เรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึงครับผม จัดจ้านเข้มข้น ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับรับรองว่าสุดยอดครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ทำออเดอร์ส่งลูกค้านะครับวันหยุดครับผม อันนี้เป็นหมูแดดเดียวนะครับลุงเอ็กเพิ่งเอาลงไปในกระทะนะครับทอดให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวมาดูตอนสุกนะครับ นี่ครับ เพิ่งจะเอาลงนะครับโอ้โหหอมหุยหุยพี่น้อง นี่ครับทอดเสร็จแล้วออกมาหน้าตาสีสันเป็นแบบนี้นะครับโอ้โห เทพักไว้ก่อนครับผม
นี่ไม่ชอบเลยนะ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมหมูแดดเดียวฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ทำขายก็ได้ทำกินก็ได้นะครับทำกินก็ดีทำขายสร้างอาชีพครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้วันหยุดทำออเดอร์ส่งลูกค้าเหมือนเดิมครับผมอันนี้ก็จะเป็น หมูแดดเดียวนะครับฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บ ทอดส่งลูกค้านะครับอันนี้2 กิโลนะครับทอดเรียบร้อยครับดูสีสันครับพี่น้องกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ ข้าวสวยก็อร่อยครับผมจะให้ดีก็ตำส้มตำซักคกรับรองว่ารสชาติเจ้มจนครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ